คือในชีวิตฉันนะฉันไม่พูดว่าจอจานนอนหนู ซอโซ่วอแหวนยอยักษ์ฉันไม่พูดคำว่าเหนื่อยฉันก็ไม่เคยพูดไม่มีกินไม่มีตังค์อะไรฉันไม่เคยพูดเลยฉันบอกฉันรวยฉันมีเงิน100 นึงฉันก็ว่ารวยแล้ว <laughs> คือ
ป้าตือในวัย 63 เนี่ยน่าจะต้องผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเลย ความสำเร็จของป้าตือเรียกว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณอยู่กับแอนทองประสมและรายการ Praew Talk TV พื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษ ตัวจริงจากทุกวงการ ที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิต ให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ Empowering Conversation ค่ะ Praew Talk TV EP นี้นะคะ ขอต้อนรับป้าตือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเธอวันนี้ฉันรู้สึกเขิน
ทำไมคะ
ไม่เพราะปกติเนาะก็จะพูดตรงๆเราเจอกันเราก็จะแซวกันเล่นกันเป็นแบบว่าเหมือนเพื่อนกันนะเนาะแต่วันนี้เรารู้สึกว่าต้องทางการใช่ไหมแก
ใช่ ไม่ต้องทางการเลยค่ะ เพราะว่าเวลาแอนเจอป้าตือปกติแล้วก็คุยอะไรกันเละเทะมาก
ไม่แต่วันนี้คือยังไงเธอฉันก็รู้สึกเกรงใจเธอเดี๋ยวจะทำให้เธอแบบว่า
วันนี้ ไม่ต้องเกรงใจแอนจะต้องเกรงใจป้าตือ เพราะว่าเห็นป้าตือทำงานเยอะ แล้วดูป้าตือเป็นแบบตัวอย่างของคนที่แบบผ่านได้ทุกเจนอยู่ได้ทุกเจเนอเรชัน
แอนหยุด แอนหยุดแอนและตือจ้ะอย่ามาว่าเขาตัวเองจ้าตัวเองก็ทำงานไม่ใช่ย่อย
เช่นกันเหรอ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อยากรู้ค่ะป้าตือ ตอนนี้ป้าตืออายุเท่าไหร่นะ 63
คือ ตอนนี้ 63แล้วแอน
แล้วป้าทำงานทุกวันเลยแล้วเห็นทำแบบมีความสุขด้วยอ่ะ
แกเรียกฉันน้องลูกตือได้ไหม
เรียกอะไรนะคะ
น้องลูกตือได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ให้เกียรติแขก <laughs> เดี๋ยวทัวร์ลงค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวทัวร์ลง
คือพี่แอนเดี๋ยวก่อนนะก็ทุกคนต้องฟังก่อนนะฉันเรียกพี่แอนว่าพี่แอนนะเธอ
ค่ะ เรียกได้เลยค่ะ
ฉันอายุ63แต่ฉันเรียกพี่แอนว่าพี่แอนเนี่ยทำไมฉันต้องเรียกเธอว่าพี่แอนอ่ะ
ค่ะ ก็ป้าตือให้เกียรติไงก็อยากให้ทุกคนเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเข้าไว้
ใช่ไหม ถูกอยากดูเป็นเด็กก็คือ 63แต่ก็แบบว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่า63แน่เราอะ
ป้า ใช่ไหม
เราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยชีวิตมันก็แบบมันก็สนุกไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะป้าตือทำยังไงอะเห็นออกไปทำงานทุกวันอย่างมีความสุข
มัน
คือป้าตือมีวิธีคิดในการออกไปทำงานด้วยความสุขยังไงในทุกๆวัน
คือเอาตรงๆเลยนะ การออกไปทำงานสำหรับตือเมื่อก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยเราออกไปทำงานเพราะมันคือหน้าที่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าวันหนึ่งพอถึงจุดหนึ่งอ่ะการออกไปทำงานของเรามันคือ ไปหา experience
ค่ะ
มันเป็นอีก step หนึ่งของสิ่งที่เราได้ทำแล้วเราก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะเนาะแต่ว่าพอทำไปถึงจุดหนึ่งเราก็รู้แล้วแหละว่าถ้าเราทำตรงนี้แล้วมันจะต่อยอดยังไงถูกปะก็เหมือนกับเธออ่ะเธอก็แบบว่าจากเป็นแบบว่าดารานักแสดงแล้วตอนนี้ก็เป็นผู้จัดแล้วก็นู่นนี่แล้วพี่แอนก็มาทำอะไรหลากหลายซึ่งพี่แอนก็ทำเยอะถูกปะซึ่งตือก็เหมือนกันคือว่าพี่แอนก็เหมือนตือคือตอนนี้อันนี้พูดขออนุญาตนะคะใช้คำนี้คือตือสองคนนี้คิดว่าเรื่องเงินน่ะมันเป็นเรื่องรองแต่เรื่องการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆมันคือเรื่องใหญ่กว่าถูกป่ะเธอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกป่ะ
ค่ะ
อาทิเช่นแบบว่าถ้ามีหนุ่มมาจีบเรา
ค่ะ
เราก็ต้องลองใช่ป่ะ
เราก็ต้องลองอย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะป้าตือ <laughs> แล้วป้าตือจะทำไปถึงเมื่อไหร่
ก็ทำไปเรื่อยๆเธอจนกว่าเขาจะเลิกจ้าง
มีจุดสิ้นสุดทางเลื่อนของตัวเองไหมว่า 70จะหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ไม่เหรอคะ
end of the walkway ไม่มีเด็ดขาดเพราะว่าไม่เคยพูด
ค่ะ ไม่เคยประกาศเลย
ไม่เคยประกาศ end of the walkway
เราเห็นป้าตือทำงานมาแล้วก็เหมือนแทบจะทุกงานเนี่ยประสบความสำเร็จหมด
โอ้ยขอบคุณมากเลย
มีงานไหนที่ป้าตือไม่สำเร็จบ้างไหม
ไม่มีนะ
มีไหมคะ เหรอคะ
งานมันก็เสร็จทุกงานสำเร็จทุกงานแต่ว่าจริงๆเอาเข้าจริงอ่ะตือเป็นคนไม่ compare
ค่ะ
กับเรื่องของงานนี้กับงานนี้ตือว่างานนี้มันจะใหญ่จะเล็กงานอะไรต่างๆเนาะทุกอย่างนะในไม่ว่างานจะเป็นแบบว่างานออนไลน์งานออฟไลน์งานอะไรต่างๆทุกอย่างใหญ่เล็กไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
มันตอบโจทย์ moment นั้นเวลานั้นแล้วมันก็จบทำหน้าที่เออถูกอ่ะอย่างพี่แอนอย่างเงี้ยพี่แอนก็ทำละครแบบปังๆมันทั้งหมด
ก็แก้ไป ค่ะ
อ่ะพี่แอนก็ไม่สามารถจะตอบได้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้หรือเรื่องนี้ถูกปะ
มันก็เป็นศิลปะขอู
ถ ก
งใครของมันไป
ใช่ไหมล่ะเธอก็แบบว่าเธอก็มีความสุขกับการที่เธอทำเพราะโดยเฉพาะบอกว่าเธอไปละเมียดของเธอเนี่ยฉันก็เห็นว่าเธอละเมียดของเธอเธอก็มีความสุขกับการละเมียดถูกปะ
ใช่ ค่ะ ค่ะป้าตือในวัย 63 เนี่ยน่าจะต้องผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเลยในตอนนี้ป้าตือว่ามองว่าความสำเร็จของป้าตือเรียกว่าอะไรคะ
ความสำเร็จ
มันคืออะไร
เป็นคำถามที่ตอบยากนะพี่แอนพูดตรงๆเนาะคือ
ค่ะ
เป็นคนทำงานมาตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เด็กแล้วอะก็เหมือนพี่แอนนะทำงานตั้งแต่เด็กถูกไหมฮะเราก็เจอกันตั้งแต่ตอนพี่แอนก็เด็กเราก็เด็กเราต่างคนต่างเด็กเราก็ทำด้วยกันมา มัน ไม่เคยคิดอะ ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าความสำเร็จมันคือหน้าตายังไงอันนี้พูดตรงๆนี่คือไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
ไอ้เจ้าหน้าตาความสำเร็จมันคืออะไรแต่มันรู้แต่ว่าสิ่งที่ทำอะใจมันฟูใจมันมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดีต่อใจเราจังเลยแล้วมันก็ทำให้เราแบบว่ามีพลังที่จะขับเคลื่อนอะไรต่อไปได้อะถ้า
ในทุกครั้งที่ทำ มันอาจจะเรียกว่าความสำเร็จนะป้าตือเนาะอันเนี้ย
ก
ใช่ไหมมันก็เรียกอย่างนั้นได้นะ
็ แต่ตือเป็นคนขี้อายนะพี่แอนพูดตรงๆเลยว่าตือเป็นคนขี้อายตือเป็นคนเวลาคนมาพูดว่าตือประสบความสำเร็จตือไม่รู้พี่แอนเป็นนะคือเราจะเขินนะแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันแบบว่าเราแค่เป็นแค่แบบ
ค่ะ ค่ะ
part หนึ่งของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้แต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าคนที่เขาเห็นและเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราแบบว่า ทำ มันต่อยอดได้กับชีวิตคนอื่นอันเนี้ย
ค่ะ
เราก็ มันมีความสุขมากกว่าความสำเร็จนะพี่ไม่รู้นะนี่ตือคิดอย่างนี้
ค่ะ แล้วยังมีเป้าหมายอะไรที่ป้าตืออยากจะทำให้มันสำเร็จอีกไหมคะ
ตือไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่นะตือเอาความจริงตือไปเรื่อยๆมีอะไรทำก็ทำ
เหรอคะ ยังไม่ได้มีโปรเจกต์พิเศษหรือมี goal พิเศษของตัวเอง
ไม่มีคำว่าโกในชีวิตเลยเชื่อป่ะ
โหดูป้าตือน่าจะเป็นคนมีนะในแต่ละช่วงชีวิตนี่เป็นคำตอบที่เซอร์ไพรส์มากเลยจริงๆ
เธอ แอนฟังนะเธอเป็นเพื่อนฉันมาตลอดเนี่ยเธอไม่เคยรู้เลยเหรอความเละเทะของฉันเป็นยังไง
ไม่รู้เบื้องหลังเพราะแอนเห็นพี่โก้ตลอดเวลา ดูไม่ออกค่ะ
ไม่ แต่จริงๆแล้วโกของเราอ่ะคือไม่มีแอนเราก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนสมมติว่าฉันตื่นเช้ามาวันนี้ฉันได้มาทำงานกับเธอแล้วฉันก็จะรู้สึกว่าฉันเจอเธอฉันก็จะมีความสุขกับเธอแล้วก็เก็บความสุขอันนี้กลับบ้านอย่างเงี้ยนี่คือวันต่อวันของฉันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาโอเค
เธอเข้าใจเราใช่ป่ะเราก็คือแบบ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
เราก็ไม่ได้อะไรมากแล้วพอวันพรุ่งนี้ปั๊บเราเจอคนใหม่เราก็ไม่ได้นึกถึงพี่แอนนะเอาพูดตรงก็ไม่ได้นึกถึงพี่แอนแต่พอมาเจอปั๊บยังไงเราก็ต่อกันได้
ค่ะ ค่ะ
ถูกปะ
ค่ะ
มันคือนี่คือตือืเป็นเส้นชีวิตแบบนี้ตือก็เลยไม่รู้ว่า
อ ม
คนอื่นเขาจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ตืออาจจะโชคดีตรงที่ว่าตือโตมากับการที่ ไม่ได้แบบว่าต้องมีความเครียดกับเรื่องของการวางเป้าหมายมั้งสมมติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้สมมติอะมันเรื่องจริงอะก็คือไม่ได้มีความเครียดคือที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความกดดันตือเรื่องนี้แล้วก็ในขณะที่ตือโตมาเรื่อยๆตือก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าตือจะต้องอะไร1 2 3 4 5ฉันจะต้องนู่นนี่นี่คือ ไม่มีความ ที่จะอยากอย่างเงี้ยเข้าใจพี่อันเข้าใจเราใช่ป่ะวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เขาให้เราอยู่ตรงนี้เราก็อยู่
ค่ะ
วันหนึ่งพอเขาให้ ย้ายเรามาอยู่ตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เราก็อยู่ตรงนี้มันก็ทำแต่ละจุดให้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแค่นั้นนะพี่แอน
ก็ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้มันชัดเจนที่สุดเนาะ
ถู กแล้วก็แก้ปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันคือเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วกลับบ้านเอาแบกกลับไปบ้านไหม
ไม่เลยตือไม่เคยห่วงอะไรกับ
สมมุติถ้ามีบางอย่างที่ป้ารู้สึก <tsk> วันนี้ฉันพลาดก้อนนี้ไปเนี่ย
เคลียร์เดี๋ยวนั้นเลยเราก็จะเคลียร์กันแบกอย่างนี้เลยว่าฉัน1 2 3 4 5ถ้าแบบว่าตรงนี้อะไร sorry ได้เราก็ sorry sorry ไม่เสียตังค์ไง
ค่ะก็เคลียร์ตรงนั้นไปเลย
ก็เคลียร์จบแล้วก็ลบทิ้งแล้วก็สบายใจแล้วก็โอเคเริ่มสตาร์ทใหม่อะไรเงี้ยสำหรับตือเป็นคนแบบนี้ตลอด
เริ่มใหม่ ค่ะแอนเห็นป้าตือทำงานมากับคนทุกเจนเลยจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเจนใหม่ๆป้าตือมีวิธี
ค่ะ
<laughs> รับมือกับเด็กหรือคนในแต่ละเจนยังไงคะ
คือตือ
ลองไล่ให้แอนฟังนิดนึงในยุคก่อนหน้านี้กับยุคปัจจุบันที่เป็นเด็กที่ยุคแบบออนไลน์จัดจ้านตอนนี้
พี่แอนเชื่อป่ะว่านี่คือคนนี้ถามคำถามอันนี้กับตือเยอะมากเลย เวลาตือไปทำงานเนี่ย ตือไม่ได้รู้สึกว่าตือเอาตัวเองเข้ามาพี่แอนเชื่อป่ะ
แล้วมันคืออะไรคะ
ตือเดินเข้ามาตือสมองตือโล่งหมดเลยตือว่างหมดเลย
คือพร้อมมารับ
พร้อมมารับมาหาเธออย่างเงี้ยอ่ะฉันก็รู้ว่าจะมาเจอเพื่อนฉันก็ต้องมานั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็อ่ะแล้วฉันก็มารับว่าเธอจะคุยอะไรกับฉันแล้วก็พลังงานดีๆแลกกันแต่เพียงแต่ว่าตือจะไม่มาไม่รู้นะตืออาจจะเป็นคนนิสัยที่ประหลาดก็ได้ว่ารู้ว่าจะต้องมาเจอแอน
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่จะไม่แบบ ไม่คาดหวังอะไรอ่ะตือจะปล่อยไปเรื่อยๆและวิธีนี่คือวิธีทำงานที่ตือจะ improvise พี่แอนว่าหรือแบบอย่างไปทำงานกับน้องๆที่เขาเป็นรุ่นใหม่กว่าเรารุ่นเด็กกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ตือก็ไม่ได้รู้สึกว่าตือชื่อตือที่แบบว่าเป็นคนทำ แฟชั่นทำ organize ทำหรือมีทำออนไลน์หรือเป็น influ คือตือไม่ได้คิดว่าตือเป็นใครเลยด้วยความสัตย์จริงตือก็คิดว่าตือมาอย่างน้อยวันนี้ตือได้กำไรละ
เราได้คุยกัน
เราได้คุยกันแล้วตือก็จะได้แบบว่าสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยตือคิดอย่างนี้
ค่ะ โหดีจังก็แสดงว่าวิธีการรับมือกับเด็กเจนใหม่ก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับป้า
ไม่ได้มีปัญหาเจนใหม่เจนเก่าเจนคือตือเนี่ย <coughs> อีกอันหนึ่ง คือตือจะไม่พูดเวลาใครมาพูดกับตือเหมือนกันว่า เราเป็นคนเจนนี้คนนี้เป็นเจนนี้เจนนี้ตือก็จะมีความรู้สึกว่า ตือตัดคำว่าเจนทิ้งเลยนะพี่แอน ตือจัดตัดทิ้งเลยตือรู้สึกว่าคนเราอะยุคนี้สำหรับตือนะตือรู้สึก <laughs> ไม่รู้ตือคิดเองว่าตือว่ายุคนี้ มันเป็นยุคภาษีอาน
เป็นยังไงคะขอโทษที
ยุคนี้คนมันเท่ากัน
ค่ะ
มันก็เลยไม่ได้มีแกปของเจน
อ๋อโอเคเข้าใจค่ะ
ตือคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วตือก็รู้สึกว่านี่มันก็คือพอคนมาถามว่า
เข้าใจเข้าใจ
generation gap มีไหมตือไม่ได้คิดว่าคนอื่นมีแล้วตือก็ไม่ได้มีกับใครแล้วตือก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา อยู่กับใครก็ได้ที่เราอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกสบายใจแล้วเรามีความสุข
ค่ะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงตอนนี้ มันเป็นโลกยุคดิจิตอลนะคะป้าตือทำ
ค่ะ
organize ทำแฟชั่นมาตั้งแต่ในยุคที่มัน
ค่ะ
manual มากๆอะไรอย่างเงี้ยอนาล็อกสุดๆพอมาตอนนี้มันมีสิ่งเหล่านี้แอนว่ายังไงต่อให้ป้าตือจะจัดโครงของตัวเองในแบบโอเคฉันมาโครงประมาณนี้แต่ในเรื่องของเทคนิคหรือนวัตกรรมอะไรพวกนี้มันก็ต้องถูกปรับจูนใหม่ป้าตือเตรียมพร้อมรับมือกับการทำสิ่งเหล่านี้ยังไงคะ
อนาล็อกสุด ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถามว่าตือปรับยากไหมตือไม่ปรับไม่ยากเพราะตือจะพูดกับทุกคนเสมอเลยว่าถ้าเราอยากรู้อะไรก็ตามเราต้องไปอยู่กับคนเก่ง เราต้องไปอยู่กับคนเก่งเท่านั้นเลยแล้วพอถ้าเราอยู่กับคนเก่งปั๊บเราจะไปครูพักลักจำกับเขาหรือบางทีเราไม่รู้เราไปอยู่กับเด็กที่เขาเก่งจริงๆเราก็ไปบอกเขาว่าเธอสอนฉันหน่อยสิ
อ๋อป้าตือก็เปิดรับสิ่งนี้ให้เด็กสอนอ๋อค่ะ
ก็ใช่ ก็คืออย่างนั้นง่ายๆก็มันเหมือนกับอย่างสมมติว่า
ค่ะ
เราไม่รู้เรื่องนี้เราก็เดินไปบอกเขาว่าเราไม่รู้จริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ
ค่ะ
ก็เหมือนเธออ่ะเธอทำเป็นผู้จัดถูกไหมเธอก็มาถามว่าป้า
ค่ะ
เรื่องที่แอนจะทำเป็นอย่างนี้แล้วเฮ้ยมันมีแฟชั่นอย่างนี้ story แฟชั่นฉันก็เล่าให้เธอฟัง
ก็ขอป้าตือย่อยมาให้เนี่ยแหละ
ก็ใช่ฉันก็ย่อยมาก็เหมือนกันมันก็คื
<laughs> เข้าใจค่ะ
อวิธีการแบบนี้ในการที่เหมือนเธอบอกว่าป้าแอนไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลยซึ่งมันถูกนะตือว่าการที่คนเรากล้าพูดว่าเราไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยฉันว่าดีแล้วพอเราอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันทำให้ตัวเราแบบว่า คนเขารู้สึกว่าคนเขาแบบ อยู่กับเราแล้วเขาสบายใจอ่ะพี่แอนเข้าใจปะมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยอยู่กับคนนี้แล้วดูแบบเครียดมันตึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ เธอเข้าใจเราใช่ปะ
ค่ะ
มันคืออย่างนั้น
และแอนเห็นป้าตือมักจะมี quote แรงบันดาลใจดีๆคำพูดดีๆเอามาลงในโซเชียลมีเดียของป้าตลอดเลยป้าไปได้รับพลังงานหรือไปเอา
ในโซเชียล ค่ะ
quote พวกนี้มาจากไหนคะ
ตือก็ได้มาจากบางทีตือไปอ่านหนังสือ
ค่ะ
คือตือชอบอ่านหนังสือหรือบางทีตือก็ชอบไปอ่านอะไรต่างๆหรือข้างถนนหรือคุยกับคนนู้นคนนี้คุยกับเพื่อนคุยกับใครคุยกับ เพื่อนๆคุยกับพี่แอนคุยกับใครบางทีเราก็ได้สิ่งเหล่านี้หรือคุยกับพี่มงคลที่ขับรถให้เราบางทีก็มันก็ได้ อะไรบางอย่างกลับมาจากสิ่งที่เขาพูดณเวลานั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วความตั้งใจของป้าป้าเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยโพสต์ลงใน IG เพื่อต้องการให้คนได้รับพลังงานดีๆ
คือตือ
ใช่ไหมคะ
เอาความจริงนะพี่แอนนะ
ค่ะ ทำไมป้าถึงอยากแชร์มัน
ตือไม่ได้อยากจะให้ใครได้พลังงาน <laughs> ดีจากเราเลยด้วยความสัตย์จริงแต่ว่าตือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ตือคิด
ค่ะ
คือตือเนี่ยเป็นคนเวลาเล่นโซเชียลเนี่ยอยากลงก็ลงเวลาไหนตือก็ลงตืออยากทำอะไรก็ทำตืออยากทำอะไรตือก็ทำคนจะบอกว่าเธอต้องลงเวลานี้1 2 3เวลานี้จะ engage คือตือก็ไม่ได้สนใจ
อืม
ตือก็แบบอ่ะตือจะลงเวลานี้เพราะเรา moment นี้เราเป็นแบบนี้เราก็คิดแบบนี้เราก็ลงไป
เหมือนตอนนี้เรากำลังมี mood อย่างนี้พอดี
ใช
feel อยากลงเราก็ลง
่ แต่ว่าหนึ่งอย่างตือจะไม่ลงเรื่องแย่
ไม่เอาพลังงานลบ
ให้ไม่ toxic ไม่เอา
โอเค
toxic ไม่เอาพลังงานลบลงไปเพราะว่าตือรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขาเล่นน่ะเขาก็จะเล่นด้วยความสุขทุกคนที่ลงรูปลงอะไรต่างๆในโซเชียลหรือลงคลิป คือตือว่ามันเป็น moment ความสุขของแต่ละคนที่เราไปจัดไม่ได้พี่แอนว่าเฮ้ยคนนี้ขี้อวดหรือคนนี้มันยังก็เขาอยาก ทำอย่างนั้นเขามีความสุขกับการอย่างนั้นนะพี่แอนเข้าใจป่ะคือถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องลบ
ค่ะ
บล็อกเราไม่ต้องไปดูเขาเขาไม่ได้ทำให้เราดูเขาทำให้คนอื่นที่เป็นคนที่รักเขาดู
อืม ค่ะ อืม
พี่แอนเข้าใจป่ะ
ค่ะ
บางทีเราจะมีเพื่อนบางคนที่บอกว่าคนนี้มันแบบหมั่นไส้คนนี้ขี้อวดบอกแกไปอวดทำไมแกคิดต่างไปสิคนนี้มันใช้ของอย่างนี้แพงๆแบบนี้มันก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนพนักงานขายเขาก็มีเงินไปใช้
อืม
จ่ายครอบครัว แกช่วยดีนะ
ป้ามองทุกอย่างในแง่ที่มันบวกหมดเลยดีจังเลยอะค่ะแล้วมี quote อันไหนคะที่เป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิตของป้าตือคะ
ของตือนะจริงๆตือเอาสุขรายวันนะพี่แอน
สุขรายวัน
กับอีกอันหนึ่งคือขออนุญาตนะคะ คำว่าช่างแม่ง
อุ้ย ก็จริงเนาะ
จริง
อืมอืม
คำนี้คือคำที่ตือรู้สึกว่า ก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยตือเอาสุขรายวันนะตือรู้สึกว่าถ้าตือไม่มีความสุขอ่ะ ตือก็ไปให้ความสุขคนอื่นไม่ได้พี่แอนตือไม่รู้ว่าคนทุกคนจะโดนสอนมายังไงอ่ะแต่ที่บ้านตือเขาจะบอกว่าอยู่ต้องมีความสุขก่อน อยู่ถึงจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้อีเวนเรามีแฟน เราก็ต้องบอกแฟนว่า ถ้าเราไม่มีความสุขอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขามีความสุขได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีลกันกับทุกอย่างในโลกใบนี้คือ เราต้องรักตัวเอง แล้วก็เราก็ต้องบอกกับเขาไปตรงๆว่าการที่เราทำแบบนี้เนี่ย เพราะเรารักตัวเอง
ค่ะ
และเราถึงจะทำให้เธอมีความสุขได้หลังจากที่ฉันมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
คือตือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดแบบตือหรือเปล่าแต่ตือคิดอย่างนี้
มันเยี่ยมมากป้าตือ เห็นป้าตือให้แบบแรงบันดาลใจดีๆส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆกับผู้คนที่อยู่ในโซเชียลมากมายแล้วมี
ค่ะ
feedback หรือ comment อะไรจากคนที่เขาติดตามป้าตือส่งกลับให้ป้าตือบ้างไหมคะ เคยเจอความคิดดีๆแลกเปลี่ยนมาไหมคะ
เคยเจอ พี่แอนตือก็ มี quote อันหนึ่งซึ่งตือเขียนว่าสู้เป็นอย่าสู้ตาย
หมายถึงป้าตือเขียนเหรอคะ
ค่ะตือเขียนว่าสู้เป็น
ค่ะสู้เป็นอย่าสู้ตาย
อย่าสู้ตาย แล้วมีคนเขียน
อืม
DM มาหาตือ บอกว่าขอบคุณ quote อันนี้มากเลย เพราะว่าเมื่อเช้าเขากำลังจะฆ่าตัวตาย
อือหือแล้วป้าตือรู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ตือก็ตอบ DM กลับไปหาเขาว่าพี่
ตอบเขาไปยังไง
มีชีวิตอยู่ต่อนะ เพราะพี่ ทำตัวเองให้ มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อสร้างความดีวันละหนึ่งข้อพอแล้วพี่
อืม
แล้วเขาก็ส่งอีโมจิร้องไห้มา
โอ
ซึ่งตือก็รู้สึกว่า
้ ค่ะ
มันก็ happy อ่ะพี่แอนพูดเรื่องแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็
ค่ะ
คือ เวลาตือลงอะไรก็ตามอ่ะ ตือไม่ได้คาดหวังว่าคนจะมีความสุขนะแต่ตือแค่บอกกับตัวเองว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้ คนที่ตามเราเนี่ย หนึ่งคนเขาสามารถเอาสิ่งนี้ไปทำต่อยอดได้และทำให้ ชีวิตเขามีความสุข ตือ happy ละ
ค่ะ ดีจัง
เป็นคนสวยอะแกมีเพื่อนสวย
เป็นคนสวย มีนาป้าตือถึงมีโค้ดประจำตัวว่าเรื่องดีๆของป้ามีทุกวัน
<laughs> ใช่ คือ
ป้าชีวิตจริงมันมีทุกวันได้จริงๆเหรอคะ
เธอตั้งแต่เราเจอกันเธอเคยเห็นแบบว่า ฉันหงุดหงิดอะไรบ้างล่ะ
ไม่เคย มีแต่พลังงานมีแต่ energy เหลือล้น
มัน ก็มีแต่แบบว่าเราก็แบบว่าอยู่กันแบบมีความสุข คือตือเนี่ยจะไม่ได้คิดว่าใครแบบว่าเด็กกว่าตือหรือใครนี่คือตือจะคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนตือหมดเลยอะถูกป่ะแอนเพราะเราทำตัวเป็นเพื่อนแต่เวลาพอทำงานปั๊บ
ค่ะ
เราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันฉันก็ทำหน้าที่เธอก็ทำหน้าที่เราก็คือช่วยกันทำงาน
ค่ะ
แต่พอเลิกงานมันก็เป็นเพื่อนกันคือตือ treat อย่างนี้กับทุกคนตือมีเพื่อนตั้งแต่แบบว่า15 16ไปจนถึงอายุแบบ80กว่าเลยคือตือก็ treat ให้เท่ากันตือไม่ได้บอกว่าโอ้คนนี้อายุมากกว่าแล้วตือจะต้องแบบว่า ทำให้เขาเป็น baby เนี่ยไม่นะตือก็จะ treat เขาเป็นแบบปกติ
ค่ะ
เหมือนกับคนอายุ15คือเท่ากันให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดูแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยตือก็ทำให้เหล่านี้เกิดขึ้นมันก็เลยสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้ตือรู้สึกว่าตือไม่ได้ทุกข์อะพี่แอนคือมีคนชอบมาถามนะว่าพี่เคยทุกข์ไหมอะพี่แอนคือตือบอกว่าพี่ทุกข์นะหนูมันสะกดยังไงเนี่ยพูดตรงๆบางทีหนูไปคุยในบ้านนี่มันหาไม่เจอ ต้องใช้คำว่าคุยนะแก
มันดีมากค่ะค่ะป้าตือไม่เคยร้องไห้ไม่ค่อยมีน้ำตาแต่มันต้องมีความรู้สึกท้อหรือเหนื่อยกันบ้างแหละมีวันนั้นบ้างไหมคะแล้วเป็นบ่อยไหมไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี พี่แอนขอโทษนะฉันไม่มีคำตอบให้แกเลยอ่ะ
ป้าหินเหล็กไฟมากเลยอะ
ฮะ
ทำไมแข็งแรงถึกบึกบึนขนาดนี้ป้าไม่เหนื่อยเลยเหรองานป้ามันทัฟมากเลยนะคะ
ฉันไม่ค่อยแต่ว่ามันจะมีแบบว่าแบบสมมติว่า ทำงานเยอะแล้วมันจะรู้สึกว่าโอเคขอจัดระบบชีวิตจัดความนิ่งให้ตัวเองคือในชีวิตฉันนะฉันไม่พูดว่าจอจานนอนหนู ซอโซ่วอแหวนยอยักษ์ฉันไม่พูด
จริงป่ะคะ
จริงนึกคำว่าเหนื่อยฉันก็ไม่เคยพูด
อืม ค่ะ
คำว่าแบบไม่มีกินไม่มีตังค์อะไรฉันไม่เคยพูดเลยฉันบอกฉันรวย
อืม
ฉันมีเงิน100 นึงฉันก็ว่ารวยแล้ว <laughs> คือ
ใช่เนอะเราต้องท่องไว้นะเราต้องท่องไว้
ใช่คือฉันไม่ ได้บอกว่าแบบว่า manifest ตัวเองด้วยนะแต่ฉัน
อืม
enjoy กับสิ่งที่ฉันมีทุกวันนี้แล้วฉันก็
ค่ะ
enjoy กับสิ่งที่เรามีตั้งแต่เกิดมา
งั้นถ้าอย่างนั้นเทียบกับกราฟชีวิตป้าหน่อยตอนนี้ไหนป้าวาดให้ดูหน่อยสิว่ากราฟตั้งแต่เด็กจนโตจนตอนเนี้ยกราฟชีวิตป้าเป็นยังไงใช่
ของเตอเหรอ ของตือตรงๆนะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นอย่างนี้
ขึ้นไปตลอดเลย
ตือไม่มีอย่างนี้แน่ๆวนรอบเลขศูนย์ชีวิตก็มีแต่ศูนย์อย่างนี้ตือก็ไม่เอาถ้าตือขึ้นอย่างนี้ปั๊บ
ต้องไปเรื่อยๆ
ตือไม่มีทางตือไม่มีทางมาอย่างนี้แน่ตือต้องอย่างนี้และถ้าเดินไป
ค่ะ
เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องเร็วไม่ต้องรีบค่อยๆแล้วถ้าแบบอ้าวจะเบรกก็อันนิ่งแป๊บนึงแป๊บแล้วก็ไป <laughs> แล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปพี่แอนเราเลือกได้นะชีวิตอะ
เออเหมือนนาฬิกาที่วัดหัวใจนะป้าถ้าเมื่อเราหยุดเนี่ยมันก็จะแค่ฟรีซไว้
ถูก ใช่
เมื่อเวลาเหมือนเราวิ่งอะค่ะไม่ไหวก็หูยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินต่อ
ถ ก ใช่คือไม่ต้องรีบอะสำหรับฉันนะคือไม่ต้องรีบแล้วก็
อืมเข้าใจไม่ถอยหลัง ค่ะ
ไม่ต้องแบบเป็นที่หนึ่งด้วยก็ได้นะสำหรับฉันนะ
ค่ะ
บางทีเราไม่ต้องเป็นที่หนึ่ง มันบางทีเราเป็นแค่ว่าเฮ้ยมาเป็นตัวประกอบบ้างก็ได้คือเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนี่ย
อืม
จะคิดแบบหนึ่งอ่ะพูดตรงๆตอนเป็นเด็กนี่คือต้องที่หนึ่งเพราะเป็นลูกคนเล็ก เป็นลูกเฮียโง่เป็นลูกเจ๊หงทุกอย่างต้องอยู่ในแบบ umbrella ฉัน
คุณหนูเลยเหรอคะ
พี่แอนที่สุด
โอ้
คือหนูไม่รู้ว่าคุณหนูหรือเปล่าเพราะเราอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าที่สุดครูก็กลัวครูก็เกรงใจอย่างเงี้ยคือคนเกรงใจกันหมดอะแต่ว่าหนูอะเอาแต่ใจตัวเองแต่พอวันหนึ่งพอเราโตขึ้นนะพี่แอนมันก็คือ
เข้าใจ ค่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ เราอยู่กันอย่างมีความสุขกันเถอะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
งั้นตอนนี้ความสุขของป้าตือคืออะไร
ก็คุยกับพี่แอนตอนนี้แหละ
คือรายการเราอะเป็นรายการที่ให้กำลังใจแล้วก็
เออ
empowering คนดู
แต่เทปนี้ต้องขอโทษแค่คนดูด้วยว่าไม่ได้อะไรเลย
ป้าพูด ป้าไม่รู้หรอกว่าทุกคำพูดที่ป้าพูดออกมามันมีพลังงานที่ดีเยอะแยะจริงๆค่ะมันง่ายแล้วย่อยง่ายและเข้าใจง่าย้มากๆเลยงั้นแค่ขอสักข้อสรุปสักอันหนึ่งป้าค่ะว่าถ้าวันนี้คนที่เขาฟังอยู่เขาอาจจะมีจิตใจที่อ่อนไหวหรือไม่มีแรงจะต่อสู้ป้ามีวิธีแนะนำคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า โอ ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่า ถ้าวันนี้พี่คิดว่าพี่จะสู้ และถ้าพี่ไม่ไหวพี่ก็พักเบรกก่อน บางอย่างอันสิ่งที่ทำมันไม่ใช่เป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตเรา เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราจะเดินไปตรงจุดโน้นน่ะ มันเหมือนกับ เก็บความสุขระหว่างทางเถอะ
อืม
พี่แอนเข้าใจเราปะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ตือรวบหลายๆอย่างมานะแต่ตือก็จะบอกว่าตือจะให้ตือมาบอกว่าพี่อย่าท้อเลยมันก็พูดไม่ได้แต่ตือจะบอกว่าพี่
ค่ะ
ทุกวันนี้หนูนี่ก็ไม่ใช่อาชีพสุดท้ายในชีวิตของหนู
เหรอคะ
มันคือแค่นั้นน่ะแล้ว
อืม
ถ้าเราเลือกเกิดแล้วอะแพ็กเกจเนี้ย คนทุกคนในโลกนี้ตือเชื่อว่าทุกคนเกิดมาทุกคนเลือกแพ็กเกจมาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นการเป็นมนุษย์เนี่ย เราเลือกได้เราเลือกที่จะทำได้ถ้าสิ่งนี้มันทำให้เรารู้สึกกดดันทำให้เรานี่ เราก็เดินหนี
อืม
แล้วไปหาอะไรใหม่ๆทำ
ค่ะ
บางทีสังคมนี้สิ่งนี้ไม่เหมาะกับเราไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่มันเพียงแต่มันไม่ใช่เราอ่ะมันไม่ใช่ที่ของเราเราก็ไปหาที่ใหม่
ค่ะ
แค่นั้นเองอ่ะ
ให้โอกาสตัวเองใหม่
แต่ก็คือสุดท้ายแล้วเรารู้แล้วว่าปลายทางชีวิตเราคืออะไรเราเก็บชีวิตตัวเองไว้เก็บความรู้สึกเก็บลมหายใจเราไว้แล้วก็เก็บความสุขระหว่างทางเดิน
อืม ขอบคุณป้ามากที่มาให้เวลากับรายการเรานะคะขอบคุณที่เสียส
เฮ้ยแก ขอบคุณ
ละแล้วก็ฝ่ารถติดมาหาเรานะคะ
ไม่เลยขอบคุณมากแล้ววันนี้แบบว่ามีความสุขที่ได้มานั่งคุยกันขอบคุณค่ะดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอนและ Praew Talk TV ได้ใหม่นะคะทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทาง Amarin TV HD ช่อง 34 ค่ะและสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะและช่องทางออนไลน์ของ Praew Magazine อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทางเรายังมีคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ชมอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะและสัปดาห์หน้านะคะแอนและ Praew Talk TV จะพาไปเปิดพื้นที่แขกรับเชิญคนไหนรอดูนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ